ดูตุ้มนี้ก็มาทุกคน ถ้ามันเข้าทุกหลังเนาะ ดูครับ ดูความหมาน ตัวใหญ่ก็ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ค่ะ นี่ตัวใหญ่ๆ
เอาละเด้อทุกคนครับ โอ้ยมืดหน่อยเด้อทุกคน มาเอาจนมืดเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
สาวเปียไป ซื้อของทำกับข้าวมาครับ
สาวเปียทำกับข้าวเพิ่งเสร็จค่ะ
นี่ถอยหัวอาหารปลาดุกมาใหม่ทุกคนถุงละโล รอบ
เม็ดใหญ่หมดเนาะรอบนะ
รอบนี้เม็ดเล็กเนาะเม็ดใหญ่หมด
เม็ดเล็กก็หอมเหมือนกัน
ที่สำคัญครับทุกคนดู ตุ้มเยอะมากปกติกี่ตุ้มสาวเปียเก้าหรือเปล่า
เก้าวันนี้สิบเก้าหรือเปล่า
ดูครับ รอบนี้หนึ่งสอง
สิบหรือเปล่า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าตุ้มครับทุกคนรอบนี้
<laughs>
โอ้เต็มตาแล้วครับ
เต็มสา เผื่อพรุ่งนี้ ไม่มีคลิปเนาะ ก็เอาคลิปนี้ลงเลยค่ะ
เผื่อพรุ่งนี้เพราะว่ารอบที่แล้วสาวเปียไปอ่าไปซ่อนแมงจับเต่าแมงดามาครับสาวเปียปวดหลัง
ปวดหลังมากเลยค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้หยุดนะครับบ่าวไทยกับสาวเปียก็ไปยังพยายามไปล้อหาหอยเดือที่ป่าบ้านหนองเม็ก แต่ว่า
ได้สองลูก
ได้สองลูกครับทุกคนได้สองหน่วย
ได้สองหน่วย
ก็เลยไม่มีคลิปลงให้พี่น้องดูก็พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกันครับแต่ว่า ก็มาใส่ตุ้มไว้ก่อนครับผมก็เลยจะมันแบบ
ครับ
เผื่อไม่ได้ไปไหนเนาะ
ค่ะ
หรือแบบพรุ่งนี้ไม่มีคลิปก็จะได้มีคลิปอ่าใส่ตุ้มกุ้งลง ลงให้พ่อแม่พี่น้องดูกัน
ไม่แน่พรุ่งนี้แม่ยายอ้อมอาจจะพาไปโศกหอยเชอรี่เนาะ
โฉกหอยบ่าวไทยก็อยากไปโฉกอยู่ครับอยากได้หอยเชอรี่มานี่ให้สาวเปียยำไม่กินอร่อยมากนะครับหอยเชอรี่ยำเอามายำแบบ ยำแบบ
ยำเหมือนยำปลาหมึก
เออเออเหมือนยำปลาหมึกเนี่ยครับ
แต่ว่าใส่แค่ต้นหอมกับ น้ำยำไม่ไม่ต้องใส่วุ้นเส้น
มืดมากเลยทุกคนไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า ไปครับทุกคนเดี๋ยวบ่าวไทยจะตัดภาพไปตอนสาวเปียใส่อาหารเสร็จแล้วก็ไปวางตุ้ม มาครับทุกคน โอ้ยนานหน่อยเนาะสาวเปีย ดูครับ
อ่า
มืดตื้อเลยครับทุกคนมองไม่เห็นเลย จนได้ไปยืม ยืมหม้อแบตพี่มาเนาะ ไปยืมหม้อแบตบ่าวมาครับทุกคน สิบเก้าตุ้มปกติใส่แค่เก้าตุ้ม รอบนี้น่าจะหมานคักหมานเหน่เนาะสาวเปีย
ค่ะ
ดูถึงก็ต้องไปยืมหม้อแบตมาเนี่ยสาวเปียใส่หม้อแบตแล้ว ไม่นั้นถ่ายคลิปไม่เห็นแน่ครับ
สเปียกลัวตกสระ
สาวสาวเปียบอกกลัวแบบว่าตอนแบบ
กลัวลื่น
ตอนแบบลงไปใส่อะครับทุกคนมันมืด ไฟแบตก็มองไม่เห็นครับ มองเห็นก็เห็นว่าเท่าไหร่ หลังสุด หลังสุดท้ายเนาะ
สุดท้ายแล้วค่ะ
ใส่ก็จะมายามพรุ่งนี้ตอนเช้าเนาะ
ค่ะ
มายามไวหน่อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกมาตั้งแต่หกโมงเลย มันก็ก่อนหกเกือบหกโมง
อืม
เพราะพรุ่งนี้ว่าต่อให้ไม่ได้ไปไหนก็ไม่เป็นไรครับก็จะมีคลิปของวันนี้ลงอยู่แล้ว อดใจรอกันอีกหน่อยนะครับทุกคนรอฝนตกก่อนบ่าวไทยกับสาวเปียก็อยากเก็บเห็ดจนว่าแล้วครับ เนาะสาวเปีย
ค่ะ
ไปป่ามาเมื่อวานไปหาหอยเดือโอ้ยดินแห้งมากครับเห็ดสักดอกก็ไม่มีให้เห็น เรียบร้อยสิบเก้าหลังเบาๆ ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนใส่กัน มาครับทุกคนไปกันแบบมืดๆเนี่ยแหละ เรียวๆเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่าวไทยจะล้ม นี่ครับทุกคนที่สาวเปียกลัว มันลื่นครับผม สาวเปียไปซื้อกับข้าวมาทำกับข้าวครับก็เลยได้มาดึกหน่อยปกติเราจะมาประมาณสี่ห้าโมงเนาะสาวเปีย สาวเปียว่าจะวนรอบไปเลยครับ ห่างๆนิดนึงเออ ได้รอบอยู่แล้วล่ะตั้งสิบเก้าหลัง
ไปฝั่งนู้นต่อไป
เอาไปเดินไปก่อน ต้องเดินตามคนมีไฟครับทุกคนแฟลชแฟลชกล้องก็เห็นไม่เท่าไหร่ครับถ้าไม่ไปเอาหม้อแบตเดี๋ยวมานี่มองไม่เห็นเลยมืดมาก สาวเปียเลยกลัวลื่น มาดูครับทุกคนว่าสิบเก้าหลังจะเป็นยังไงจะหมานจะหมานคักหมานแหน่หรือเปล่า เรียวๆเลยมืดๆเลยครับ เราให้รอบไปเลย ต่อเปียว่าถ้าเอาตุ้มนี้ไปใส่ที่โดมจะเป็นไง สิบเก้าหลัง
ใส่ที่โดมอ่ะใส่ได้แต่ต้องไปเฝ้า
กลัวมันเสียเนาะ
เพราะว่า ตุ้มจะหาย
กลัวตุ้มหายครับผมอีกอย่างตุ้มก็ไม่ใช่ของบ่าวอะไรกับสาวเปียด้วย เป็นของพ่อใหญ่ เป็นของบ่าวที่ไปยืมมาไฟฉายมา ลึกโพดก็ไม่ดีนะครับลึกโพดก็เดี๋ยว น้องไม่เข้าครับ ต้องพอดีพอดี โอ้คิดถึงตอนหาเห็ดเลยเนาะ
ใส่ไฟฉาย
ใส่หม้อแบตเปิดไฟฉาย ส่องเห็ดละโงก
ออกตั้งแต่ตอนเช้า เดี๋ยวไม่ทันเขา
อดใจรออีกหน่อยครับทุกคน มีคลิปอลังการให้พี่น้องดูกันแน่ <coughs> บ่าวไทยกับสาวเปียก็อยากเก็บเห็ดจนว่าแล้วครับ อย่างว่าแล้วปีที่แล้วฝนมันตกดีโพดเนาะ
ทีนี้ก็เลย
ฝน ฝนที่อยากตกตั้งแต่ต้นปี แต่ผมว่าผมอ่ะกลัวว่าฝนอ่ะเออ ผมกลัวว่าน้ำอ่ะมันจะท่วมเหมือนปีที่แล้วครับทุกคน
ตกแรงเนาะ
เพราะว่าฝนมันอั้นนะครับแบบว่าไม่ได้ตกเลยนะครับทุกคนแบบว่ามันไม่ได้ระบายเลยนะ ทีนี้พอจะตกก็จะแบบผมว่าจะตกแบบว่า ฮือฮาฮือฮาไปเลย ตกแบบตกตกแรงตกหนักไปเลยนะครับ ที่ต่อเปียหมดละ บ่าวไทยถือมันก็เกือบสิบหลังถือตามหลังมาด้วย มืดมากเลยครับ
ทีนี้มีคนใส่ไว้อยู่
พยอนครับทุกคนถ้าเกิดสาวเปียบอกให้เอาบ่าวไทยไปเอาหม้อแบตมา อ้าว มีกุ้งปะ
มีกุ้งตัวใหญ่ใหญ่
ไม่ใช่ตั้งแต่วันนั้นที่บ่าวไทยบอกแล้วปะ
นี่จะใส่ได้
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พ่อใหญ่พ่อใหญ่น่าจะมาใส่เหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่วันนั้นแหละ ใส่ตั้งแต่วันนั้น
ไม่ได้เอาขึ้นตั้งแต่วันนั้นนะนะ แม่นอยู่ป่ะ มีกุ้งแล้วครับ กุ้งตัวใหญ่ด้วย แต่ไม่มี <coughs> ไม่มีหัวอาหารใช่ไหม
ไม่มี เอาไว้ตรงนั้นแหละ ยามไปด้วยใช่ไหม
เราจำได้อยู่เนาะ
ได้ได้
ของเราต้องสิบเก้าหลัง เอาง่ายๆอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เอามาใส่นี่ มาเห็นตอนเช้าก็คงจะแบบโอ้อหย่างวะนี่
ไม่ใช่เห็นตั้งนานแล้วไม่ใช่ ของพ่อใหญ่หรอก ของพ่อใหญ่ใส่แกไม่ได้ยาม
พรุ่งนี้ยามไปด้วยเลยเนาะ น่าจะเป็นคนอื่นบ่
ของพ่อใหญ่นั่นแหละแกใส่ไว้เลยแกไม่ได้ยาม
หลงบ่
ไม่ได้หลบหรอกไม่ได้มีเวลาออกมา
ดูหลานเนาะ ดูลูก ดูน้องโชคชัย เป็นลูกของลูกยายครับผม กำลังดื้อเลย บ่าวไทยกับสาวเปียก็ เลี้ยงหลานด้วย ดื้อมากอีกหน่อยถ้าเดินได้นี่โอ้ทุกคน
ร้องตามแล้ว
ทุกวันนี้ยังร้องตามบ่าวไทยกับสาวเปียอยู่จะไปไหนมาไหนนี่ร้องร้องตามจนว่า โอ้สาวเปียฝั่งนู้นเรา
เสียโม่
ไม่ใช่ฝั่งนู้นเรานี่ถี่ไปบ่
นี่ไม่เป็นไร
เราใส่ถี่ไปบ่
หนูก็ชอบเหมือนเดิม
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรามาไม่ถึงฝั่งนี้จะได้เนี่ย เอาหลังสุดท้ายครับทุกคน สิบเก้าหลังแล้วก็ตุ้มปริศนาอีกหนึ่งหลังเป็นยี่สิบ เรียบร้อยนะ
เอาก้อนหินให้สาวเปียหน่อยเดี๋ยวจะทับหลังอันนี้แล้วกลัวมันลอย
จะลอยอยู่บ่ไม่จะจะจะจมยิ่งกว่าเดิมบ่
มันอยู่
ไปครับทุกคน เดี๋ยวไปเจอบ่าวไทยกับสาวเปียพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่ง
จิ้งหรีดเยอะมาก
ไหน
มีตัวนึง
โอ้ โอ้สาวเปียส่องไฟไปทางนี้ก่อนดิล่ะ
มีตัวนึง
จิ้งหรีดเนี่ย
จิ้งหรีดจิ้งหรีดดำ
เอาไปกิน
นี่ตัวนึงอุ้ยเยอะ สามสี่ตัวด้วย
โอ้จัด ทำคลิปจิ้งหรีดดีกว่ามั้งนี่ ไปครับทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็วันที่อ่าสิบแปดแล้วนะครับ บ่าวไทยกับสาวเบียร์ก็พาพี่พาน้องมา <coughs> มายามตุ้มกุ้งครับผม หมานอยู่บ่
ไม่ถูกเลย ไม่หมันเท่าไหร่
ไม่ถูกเลยบ่
อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันน้อย
ตอบพี่ว่าได้อยู่แต่ว่ามันน้อย <coughs> ได้อยู่นะครับ เราอาศัย <coughs> เราอาศัยว่าเราใส่ตุ้มเยอะครับทุกคน
อ๋ออันนี้ได้เยอะอยู่
อย่างนี้หมานอยู่
นี่ตัวใหญ่
ไม่เป็นไรครับทุกคน เราใส่ตั้งสิบเก้าหลัง
อืม
โอ้หลังนี้วัวเดียเลยได้ปลาพร้อม บ่าวไทยกับสาวเปียก็มายาม ตุ้มประมาณหกโมงกว่าแล้วครับ
โอ้
โอ้หลังนี้หมาเนาะ ไปวางไว้
โอ้โห
โอ้หลังนี้ยิ่งหมาเลยทุกคน
ดงเด่งดงเด่งเลย
หมามาก โอ้ยตุ่มแรกตุ่มสองทำเราใจทำทำเราใจแป้วเลยเนาะคิดว่าไม่มีคลิปให้พี่น้องลงเลยดูแล้วเนาะไม่ได้เนาะ
อันนี้ไม่ไม่ได้ ได้อยู่ว่าตัวใหญ่ ก็ได้อยู่
ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้สีหมานบ่
โอ้โห
ป๊าดทุกคน
ปลาก็ได้ตัวหนึ่ง
หมานมากหลังนี้
ปลานิล
ได้ปลาดินพร้อมตัวเล็กตัวหนึ่ง
นี่ไม่มี
แต่นิดเดียว
อันนี้ได้อยู่แล้ว นั่น ได้ปลานิลสามตัว
โอ้โหทุกคนปลาดินสามตัวกับกุ้ง เอาขึ้นมาเลยหลังเนี้ย ของพ่อใหญ่เนี่ยแหละ
กุ้งตัวใหญ่สองสามตัวออกหมด
เอาไว้นานแล้วเนาะ
ปลานิลก็น่าจะได้ ไม่ตัวใหญ่แต่ว่าไม่เยอะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
จะไปดูอีกทีตอนนี้ครับทุกคน
ได้ได้ ได้แล้ว
แต่ว่ากุ้งมันอยู่ฝั่งนู้นเนาะ <coughs> คือเงียบแท้เหรอฝั่งนี้ได้อยู่ปะ
ไม่ได้เลย ได้นิดเดียว
ต่อเปียวว่าได้นิดเดียว เช้าที่ไรนี่หวัดลงคอทุกวันเลยครับทุกคน
ไม่รู้
ได้นิดเดียว
นี่ปลาแบบ
เอ๊ะ
ปลาลูกคอก
ปลา <coughs> นี่มาลุ้นหลังสุดท้ายครับทุกคน
ลูกปลาทอด
อ่าหลังนี้คือหมานครับ คนเห็นไหม
ครับ
ไปครับเดี๋ยวไปเอาใส่ถังกัน ตุ่มวางเต็มเลย ล้อมสระเลยทุกคน มาดูผลงานกันครับทุกคน รวมๆกันก็น่าจะพอได้อยู่ครับผมว่า โอ้มีตัวใหญ่ด้วยเนาะ มีกุ้งตัวใหญ่ด้วยนะครับ สาวเปียว่าหลังไหนได้เยอะสุด หลังแถวนู้นเนาะ นู่นนู่น หลังแถวนู้นนู่นทุกคน โอ้ ติดตุ่มเลย ได้อยู่นะทุกคน ฝั่งนู้นยิ่งเยอะ ดูเดียดูเดียเลย หลังนี้ได้กี่ตัวแล้ว
ได้สามสี่ตัว แล้วแบบ
ตัวใหญ่ก็มีนะครับ พอดีแล้ว ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วครับทุกคน อากาศเย็นมาก ช่วงเช้าทุกวันเลย <coughs> หวัดลงคอ นี่ครับทุกคนนี่ เดี๋ยวดูจุ่มนี้ ด้วยปลานิลพร้อมเลย
ไปเถอะ
ตุ่มนี้หมานมากเลยทุกคน หมานคักหมานแน่แท้ตุ่มนี้ อืมดูเดียวดูเดียว ตรงนี้เต็มเลยตาเปีย ออกเร็วไม่ได้นะครับทุกคนน้องชอบติดตรงนี้ ชอบติดตรงขอบ ตัวใหญ่ตัวเล็กเต็มเลยทุกคน หมานอยู่ว่าจะไม่หมาน ตรงนั้นไม่มีเลย เยอะ
ไม่ใช่ตุ้มเดิม
อ๋อตุ้มเดิมเหรอ ตุ้มนี้ก็หมาน ดูตุ้มนี้ก็หมานทุกคน อุ้ยว่าแต่จะไม่หมานเนาะ ว่าแต่จะไม่ได้นะครับ ว่าไม่ได้ไม่ได้ก็ได้คือเก่า
อืมที่แช่ไว้นาน
แยกไว้แล้วแยกไว้ก่อน
เอ้า ลืมแท้ แยกไว้
ฝั่งนี้เราได้แช่ไว้นานเนาะ ของผู้ใหญ่แหละเนาะ
ของผู้ใหญ่
โอ้ทุกคนเลย กระป๋องกระป๋องใหญ่ด้วยนะครับ ได้ไหมหลังนี้ มาทุกหลังเนาะแถวนี้เนาะหลังแถวนี้ เต็มเลยทุกคน
นี่แบบ
เยอะมาก โอ้ยหลังนี้ก็หมาน หมาน ได้ปลานิลพร้อมหลังนี้ครับ
ได้เยอะหลายตัววันนี้
ได้ลูกปลานิลสามสี่ตัว ดูครับ
น้องเข้าได้นะเพราะว่าตัวเล็ก
ตัวเล็กก็จะเข้าได้นี่กุ้งเต็มเลยหลังนี้ เยอะมาก ดูครับทุกคน เยอะมาก ช่วงนี้มันชอบลงมาติดขอบขอบเนี่ย
หมดแล้วแหละ
หมานทุกหลังนะครับแถวนี้ ส่วนใหญ่จะหมานหมด เที่ยวออกแล้วบ่
อันนี้ไม่ค่อยจะมี
ได้นิดเดียว
หลุดไปเลย
โดยรวมก็ถือว่าหมานมากครับทุกคน ยังมีหลังที่หมานอีกหนึ่งหลังบ่
อืม
สองหลัง สองหลังครับ บ้าตะวันซอนเด้ทุกคน เยอะมาก พอดีแล้วแม่ลูกแม่ลูกอ่อนอยากกินก้อยกุ้งเนาะสาวเปีย ไปแบ่งให้แม่ลูกอ่อนด้วย ตามแถวตามแถวนี่เนาะสาวเปียแถวกรุงเทพแถวอะไรเนาะที่เราเคยที่บ่าวไทยเคยเห็น ตอนเด็กๆแม่บ่าวไทยพ่อบ่าวไทยซื้อ ไอ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ กุ้งโคโยตี้เนาะ รอบหนึ่งก็ห้าสิบบาทนี่แบบนิดเดียวเนาะ ยิ่งขายตามที่แบบบางแสนตามแบบตาม ชายหาดเนี่ยครับทุกคนแถวบางแสนแถวพัทยาอะไรเงี้ยที่บ่าวไทยเห็น ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งนี่นิดเดียวนะครับ แบบปี๊ดเดียวจริงๆเลย ต้นสุดท้ายใช่ไหม
ค่ะ
หมดแล้วครับทุกคน ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมี อยู่ประมาณห้าหกตัว โอ้แค่นี้ก็พอแล้วครับทุกคน ถ้าได้ถ้ามันเข้าทุกหลังเนาะ ดูครับ ดูความหมาน ตัวใหญ่ก็ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ค่ะ นี่ตัวใหญ่ๆ
เมื่อวานก็มาใส่ตุ่มตอนดึกเลยครับทุกคน สาวเปียไปซื้อกับข้าวทำกับข้าวเสร็จก็ดึกก็เลยรีบมาใส่ตุ้มกันไปซื้อหัวอาหารปลาดุกมาใส่
ใช่บางทีก็ใส่ดึกเกินเนาะเมื่อเมื่อวานอะน่าจะไม่ค่อยถูกเพราะว่ามันค่ำเนาะ
ใช่ครับผมมันค่ำไปบางทีต้องใส่ตั้งแต่ช่วงเย็นครับ แต่ว่าก็ถือว่าหมานมากเลยนะครับ หมานจัดๆเลย ดูครับ เอาละครับทุกคน บ่าวไทยก็ขอปิดคลิปไว้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ